กลับมาติดตามช่วงที่ 2 ของยามเช้าริมเจ้าพระยานะครับขอบคุณ
จ้า
ทุกคอมเมนต์ที่ส่งมาในเพจ News1 ด้วยนะ ความเห็นค่อนข้างเป็นเอกฉันท์
วันนี้อยู่กันหนาแน่นมากเลยค่ะ ต้อนรับทุกๆท่านด้วยนะคะ
ครับอาจจะเย็นๆกันสักนิดนึงนะครับ เห็นต่างได้อย่าหยาบคายก็พอคุยกันได้นะครับ ไม่มีปัญหานะ
เหรอ เดี๋ยวให้ครูโก้จัดการนะ เดี๋ยวก่อนนะ เตือนไว้เลยนะคุณผู้ชม
ไม่หรอกไม่หรอกไม่หรอกไปดูเรื่องของก้าวไกลนิดนึงแล้วกันนะครับ
อะค่ะ
เมื่อวานนี้ก็มีรายงานว่าทางด้านของคุณแสวงบุญมีเลขาธิการกกต.นะในฐานะนายทะเบียนพรรคการเมือง
ค่ะค่ะ
ก็ได้มีการยื่นเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญนะครับ พิจารณาวินิจฉัยยุบพรรคก้าวไกล แล้วก็ตัดสิทธิกรรมการบริหารพรรคตามพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองนะมาตรา 92 วรรค 1 วรรค 2 จากเหตุมีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่าพรรคก้าวไกลกระทำการล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระกษัตริย์ทรงเป็นประมุขและกระทำการอนาถเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระกษัตริย์เป็นประมุขแล้วนะครับ ยื่นไปตั้งแต่ช่วงก่อนเที่ยงของเมื่อวานนี้ เป็นการยื่นผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ตามที่ศาลรัฐธรรมนูญกำหนดนะครับคำร้องเนี่ยเป็นการดำเนินการต่อเนื่องจากที่ก่อนหน้านี้เองศาลรัฐธรรมนูญก็มีคำวินิจฉัยตั้งแต่ 31 มกราคม ปี 67 ให้พรรคก้าวไกลและคุณพิธายุติการกระทำที่อาจเข้าข่ายล้มล้างการปกครองนะก็คือเรื่องของการเสนอแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา 112 แล้วก็พฤติกรรมอื่นๆที่ศาลใช้คำว่าซ้อกร่อนบ่อนทำลายการปกครองของประเทศไทยนะครับ โดยทางด้านของคุณธีรยุทธ์สุวรรณเกษรอดีตทนายความพุทธอิสระเนี่ยแล้วก็คุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะได้มายื่นคำร้องขอให้กกต.นั้นดำเนินการเอาผิดตามคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญในช่วงที่ผ่านมา ทางกกต.ก็มีมติเอกฉันท์ให้ดำเนินการส่งเรื่องให้ศาลวินิจฉัยต่อไปนะครับ ซึ่งหลายฝ่ายก็จับตาดูอยู่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ศาลรัฐธรรมนูญประชุมประจำสัปดาห์เนี่ยจะมีวาระนี้เข้าสู่การประชุมเลยหรือไม่อย่างใดนะครับ
กองเชียร์น่ารักจังเลยอ่ะคือถ้าไปแบบนี้ไม่ได้ไปก่อกวนไม่ได้ไปอะไรแบบนี้เขาก็ไม่ได้ห้ามแต่บางอันที่ไปแล้วป้ายมันขึ้นแล้วแบบคุณอาจจะมีความผิด
ครับ ใช่ ละเมิดอำนาจศาล
ใช่แล้วก็เป็นคนเดียวกันกับที่ไปที่พรรคเพื่อไทยวันที่คุณทักษิณออกมาแล้วก็บอกว่าไม่ไปบ้านจันทร์ส่องหล้าบอกไม่เอาแล้วฉันไม่อยู่กับเพื่อไทยแล้วเพราะว่าตบัดสัตว์กับประชาชนคือกองเชียร์ก็เป็นกันได้ฉันจำได้
ครับ เราต้องไปบอกถึงหน้าบ้านเลยใช่ไหม
ก็วันนั้นเขาออกจากคุกมาวันแรกไงก็ไปแสดงให้รู้
อ๋อ
บางคนก็วิเคราะห์ต่างกันว่าคุณทักษิณเองเนี่ยมวลชนที่แบบไปไล่ถึงเชียงใหม่อ่ะไม่เคยมีนะคุณโก้แต่คราวที่ไปครั้งนี้มีคนที่แบบไปเผาลงประท้วงก็มีอะไรก็มีนะคะอ่ะว่ากันไปก็แล้วกัน
ครับ
ส่วนนักการเมืองค่ะตอนนี้บรรดาพฤติกรรมต่างๆที่มีคนไปยื่นร้องไว้กับกกต.เนี่ยเริ่มออกดอกออกผลแล้วหนึ่งในนั้นพาไปดูนะคะ
ก่อนไปอันนั้นนิดนึงมีคนตั้งข้อสังเกตเหมือนกันเรื่องของภูมิใจไทยนะครับสั้นๆคือเขาวินิจฉัยกรณีก้าวไกลเนี่ยออกมา
ฮะ อ๋อโอเค
31 มกรา
ออกมาหลังคุณศักดิ์สยามสัปดาห์เดียว
ศักดิ์สยาม ของคุณศักดิ์สยามเนี่ยออกมา 17 มกราคมถ้าวันเป๊ะๆนะแล้วกกต.ยังไม่สรุปยังไม่เข้าสู่ชุดใหญ่เลย
อืม อืมอืม ค่ะ
ยังอยู่ในขั้นตอนของการพิจารณา ข้อมูลอะไรต่างๆคือหลายคนก็มีคนที่ตั้งข้อสังเกตว่าทำไมช้ากว่าในขณะเดียวกันคนก็จะตั้งข้อสังเกตในอีกมุมหนึ่งได้ว่ากรณีของก้าวไกลเนี่ยคำร้องที่ให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยก่อนหน้านี้มันพูดถึงพรรคทั้งพรรคเลยไง
อา ค่ะ ค่ะ
ให้หยุดพฤติกรรมแต่กรณีคุณศักดิ์สยามเนี่ยเขาพูดถึงเฉพาะตัวกรรมการบริหารพรรค
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเลยอาจจะใช้เวลาในการพิจารณาข้อมูลเยอะกว่าหรือไม่อย่างใดอันนี้พยายาม หาเหตุผลให้กกต.อยู่ว่าทำไมช้ากว่านะ
คือคุณศักดิ์สยาม มันต้องสอบอะไรเพิ่มอีกไหมคะ
ในข้อมูลที่ได้มาเนี่ยกกต.จะเรียกเอกสารเรียกพยานเพิ่ม
คือเนี่ยก้าวไกลเขาเลยตั้งคำถามว่าอ้าวแล้วทำไมทีพรรคเขาอะกกตไม่เรียกเอกสารเพิ่มไม่เรียกเขาไปสอบก็ในเมื่อถูกสอบโดยศาลรัฐธรรมนูญเรื่องคุณสมบัติเหมือนกันถูกไหมคะแต่มันต่างกันตรงที่ว่า
ใช่ เออ ใช่
ถ้าจะเทียบจริงๆมันต้องเทียบคุณพิธากับคุณศักดิ์สยามแต่พอดีว่าคุณพิธาน่ะรอด
ใช่ เออ
คดีไอทีวีแต่ทีนี้มันอันนี้มันเป็นคดีพรรคมันมีพฤติกรรมที่แบบศาลเองท่านก็บอกว่าท่านพิจารณาหลายอย่าง
เออ คือคำร้องของกรณีก้าวไกลเนี่ยคือร้องพรรคแล้วก็ยุบพรรค
ถูก ถูก
แต่คำร้องคุณศักดิ์สยามคือร้องกรรมการบริหารพรรค
อืม
และถึงจะมาพิจารณายุบพรรคมันเลยแบบ
อืม
อีกขั้นหนึ่งหรือเปล่าหรือไม่อย่างใด
ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ารายละเอียดตรงไหนที่มันต่างกันบ้างนะคะ
แต่ก็มีคนตั้งคำถามอยู่เหมือนกันนะว่ามันช้ากว่ากันหรือเปล่าหรือยังไง
ช้ากว่าไม่ต้องหรือเปล่าหรอกช้ากว่าคุณศักดิ์สยามออกก่อนอืมอืม
ไปอ่านแล้วกัน ผู้จัดการลงไว้2คอลัมน์เลยก้าวไกลภูมิใจไทยมาตรฐานยุบพรรคที่แตกต่างของกกต.
อืมอืมอืม
เซาะกร่อนองค์กรอิสระ
ค่ะ
แล้วก็ข่าวปนคนคนปนข่าวรู้ไหมทำไมกกต.ส่งคำร้องยุบก้าวไกลถึงมือศาลรัฐธรรมนูญเร็วแต่ยุบพรรคภูมิใจไทยยังเงื้อง่าราคาแพงเนี่ย
ค่ะ เพราะอะไรคะ
เขาแอบแซวกันว่าเกี่ยวไหมคุณแสวงบุญมีเลขากกต.เนี่ยเป็นคนบุรีรัมย์บ้านเดียวกับคุณศักดิ์สยามอันนี้แซวๆนะก็ไม่รู้หรอกว่าข้อเท็จจริงคืออะไร
บ้านเดียวคุณเนวินเงี้ยเหรอ ไม่เกี่ยวหรอก
ไม่รู
มาเรื่อ้งนี้ดีกว่าค่ะ พาไปดูนะคะ กรณีกกต.แจกใบดำใบแดงคุณมุกดาวันค่ะ เป็นสสภูมิใจไทยแลกกับเงินซื้อเสียง แจกเงินซื้อเสียงแลกกับการลงคะแนนค่ะ โดย Website กกต.เนี่ยเผยแพร่คำวินิจฉัยของกกต.นะคะ ที่มีคำสั่งยื่นต่อศาลฎีกาค่ะ ให้เพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้ง แล้วก็เพิกถอนสิทธิเลือกตั้งของนางมุกดาวันเรื่องศรีนิน เป็นสสนครศรีธรรมราชเขตเลือกตั้งที่ 8 ใหม่ ตามพรบว่าด้วยการเลือกตั้งสสปี 61 มาตรา 138 และสั่งให้นางมุกดาวันเนี่ยรับผิดในค่าใช้จ่ายสำหรับการเลือกตั้ง ครั้งที่เป็นเหตุให้ศาลเนี่ยมีคำสั่ง แล้วก็ดำเนินคดีอาญากับนางมุกดาวันจ่าสิบเอกถาวรแก้วศรีอ่อน และนายวิรศักดิ์ คชเชน ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งตามมาตรา 158 ของกฎหมายเดียวกันค่ะ เหตุการณ์เกิดอะไรขึ้น ปลายเดือนมีนาคม เมษายน 66 ค่ะจ่าสิบเอกถาวรเนี่ย มีหลักฐานเป็นผู้ช่วยหาเสียงของนางมุกดาวัน ไปติดต่อพยานคนที่ 1 ค่ะ ที่เป็นหัวคะแนนให้กับมุกดาวัน แล้วก็มอบให้พยานคนที่1เนี่ยส่งรายชื่อคนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งให้จ่าสิบเอกถาวร ซึ่ง 12 พฤษภาคม 66 พยานคนที่ 1 ไปที่บ้านจ่าสิบเอกถาวร ไปรับเงินจากภรรยาของจ่าสิบเอกถาวร 25,000 บาทค่ะ แล้วก็เอาไปแจกให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ตามรายชื่อที่ได้รับมาเพื่อจูงใจให้ลงคะแนนให้กับนางมุกดาวัน นอกจากนี้ยังมีปรากฏข้อความเสียงสนทนาทางโทรศัพท์ ระหว่างพยานคนที่ 1 กับจ่าสิบเอกถาวร เมื่อวันที่ 13 สิงหาคม 66 ค่ะ โดยจ่าสิบเอกถาวรขอให้พยานคนที่ 1 ติดต่อไปหานางมุกดาวัน ขอความช่วยเหลือ เพราะอะไรเจ้าตัวถูกกล่าวหาว่ามีการให้เงินแก่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งตามข้อกล่าวหา และให้กล่าวว่าเงินดังกล่าวเป็นเงินค่าน้ำยางและค่าแชร์ และขอให้พยานคนที่ 1 เดินทางไปบ้านนางมุกดาวันพร้อมตน ซึ่งเมื่อ 12 สิงหาคม 66 ช่วง 12:44 น.นางมุกดาวันโทรหาพยานคนที่ 1 บอกว่าอยากพบ อยากขอโอกาสรู้จักได้เจอกันสักครั้งหนึ่งทีนี้เกรงว่าพยานคนที่ 1 จะไม่ได้รับความเป็นธรรมและเดือดร้อน คุณมุกดาวันบอกว่าเดี๋ยวต่อสู้ให้จะช่วยเหลือเต็มที่เลย ถ้าหนังสือจากกกต.มาขอให้บอก คือพูดง่ายเป็นหนึ่งในเครือข่าย ทีนี้จะโดน
ครับ
ก็แบบเฮ้ยทำไงดีวะถ้าโดนเอาไปทำยังไงดีนะถ้าโดน ก็เลยแบบเฮ้ยพี่ติดต่อไปที่คุณมุกดาวันให้หน่อย มุกดาวันบอกโอเคเดี๋ยวมาเดี๋ยวพี่ช่วย แล้วก็ให้หมายเลขโทรศัพท์เคลื่อนที่ลูกสาวนะคะ บอกว่านี่มีอะไรติดต่อลูกพี่ได้เลยตลอดเวลา ดังนั้นหลักฐานตรงนี้ล่ะค่ะ มัดเลยว่าเชื่อได้ว่ามุกดาวันกสนับสนุน รู้เห็นเป็นใจให้จ่าสิบเอกถาวรเอาเงินไปให้แก่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะคะ ชักจูงให้มาลงคะแนนแก่นางมุกดาวันทำให้เกิดการทุจริตการเลือกตั้ง นอกจากนี้เขาไม่ได้สอบพยานคนเดียวจ้า ไปสอบพยานคนที่2ถึงคนที่5 สอดคล้องกันค่ะ วีรศักดิ์คชเชน เดินทางไปที่บ้านของพยานคนที่2เป็นร้านขายอาหาร ไปชักชวนบอกนี่ไปฟังปราศัยที่วัดเสียวใต้ วัดปากเสียวใต้ อีก3วันนะ แค่ไปฟังปราศัยเดี๋ยวเอาเงินมาให้คนละ200จ้ะพอไปถึงสถานที่ปราศัยมีการลงทะเบียนระบุชื่อนามสกุลโทรศัพท์เคลื่อนที่
อืม
จากนั้น 20 มีนาคม 66 วีรศักดิ์มาที่บ้านมาให้เงินค่ะ ให้เงินแก่พยานคนที่2ถึงคนที่5 บิดาพยานคนที่2เนี่ยให้คนละ200แล้วบอกว่าเดี๋ยวคือจ่ายทยอยจ่ายเอา200ไปก่อนนะ
อาๆ
เดี๋ยว วันเลือกตั้งเอามาให้อีก300 บาท ก็ไปใส่ไต่สวนพยานที่5กับ7ก็สอดคล้องกันคล้ายๆกันเลยค่ะ จากนั้นพอวันเลือกตั้งใช่ไหมคะ วีรศักดิ์เดินทางไปหาพยานคนที่5โหคราวนี้ให้1,000เลย2ฉบับ พับ4ส่วน เย็บติดกระดาษสีขาวแล้วเขียนข้อความว่าบ้านน้าแนบ4คน 2,000 บอกอย่าลืมเบอร์3นะ <laughs> แล้วก็ไปที่คำว่าบ้านน้าแนบน้าแนบคือใครน้าแนบคือมารดาพยานคนที่5เสียชีวิตไปแล้วเมื่อ2ปี นอกจากนี้พยานคนที่8บันทึกเทปการสนทนาระหว่างตนกับวีรศักดิ์โดยวีรศักดิ์บอกว่า ดูเถอะคน 6-7 คน แต่มี 6 คนเท่านั้นที่มีรายชื่อมาได้จ่ายเงินให้กับ 6 คนเท่านั้นที่มีบัญชีรายชื่อทำให้เข้าใจได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยตั้งใจจะจ่าย 67 คนแต่มันมีปัญหาก็เลยได้มาแค่ 6 คน
จ้ะ
ผิดสิจ๊ะผิดเลยจ้ะเพราะฉะนั้นนะจ๊ะ จึงมีเหตุอันควรเชื่อได้ว่าคุณมุกดาวันสนับสนุนให้จ่าสิบเอกถาวรกับนายวีรศักดิ์ให้เงินผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเพื่อจะไปลงคะแนนให้เป็นการทุจริตค่ะฝ่าฝืนกฎหมายประกอบการเลือกตั้งเป็นเหตุทำให้การเลือกตั้งไม่ใช่นครศรีธรรมราชเขต 8 ที่เกี่ยวข้องกับนางมุกดาวันเป็นไปโดยไม่สุจริตและไม่เที่ยงธรรม
ครับ
ก็กกต.ก็แจกใบดำใบแดงไปนะคะและสั่งให้นางมุกดาวันรับผิดชอบค่าเลือกตั้งที่จะต้องมีการเลือกตั้งใหม่ด้วย
ครับอย่างไรก็ตามนะอีกคนนึงที่ต้องรับผิดชอบค่าเลือกตั้งใหม่นะคุณปารีณาไกรคุปต์นะครับอันนี้เป็นรายงานข่าวว่า 11 มีนาคมที่ผ่านมาศาลจังหวัดราชบุรีมีคำบังคับนะครับให้นางสาวปารีณาไกรคุปต์อดีตสสราชบุรีชดใช้ค่าเสียหายในการเลือกตั้งซ่อมสสราชบุรีให้กับสำนักงานกกต.ผู้ฟ้องคดี 7,673,200 กว่าบาทพร้อมดอกเบี้ยอัตราร้อยละ 5 ต่อปีของต้นเงิน 7,251,000 กว่าบาทนับจากวันฟ้อง 19 กรกฎาคมปี 66 จนกว่าจะชำระเสร็จ ให้คุณปารีณาดำเนินการภายใน 30 วันนับแต่วันที่ได้รับคำสั่งนะครับถ้าไม่ปฏิบัติตามภายในระยะเวลาหรือเงื่อนไขดังกล่าวต้องถูกยึดทรัพย์ถูกจับจำขังตามที่บัญญัติไว้ในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งทั้งนี้ศาลปิดหมายคำสั่งดังกล่าวไปแล้วเมื่อ 16 มีนาคมหลังไม่มีผู้รับหมาย ส่วนสำหรับคำบังคับชดใช้ค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งซ่อมดังกล่าวเนื่องจากศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของนักการเมืองพิพากษาว่าคุณปารีณานั้น ไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรงนะครับกรณีเข้าไปครอบครองพื้นที่ป่าสงวนที่รางบัวจอมบึงราชบุรี711 ไร่กว่าๆและถูกคำสั่งให้พ้นจากตำแหน่งสสนับตั้งแต่ 25 มีนาคมปี 64 ซึ่งเป็นวันที่ศาลสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่และเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้ง 10 ปีเพิกถอนสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งตลอดไปทำให้กกต.จะต้องจัดการเลือกตั้งซ่อมสสเขต 3 ราชบุรีแทนตำแหน่งที่ว่างเมื่อ 25 พฤษภาคมปี 65 และยื่นฟ้องต่อศาลให้นางสาวปารีณาชดใช้ค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งซ่อมดังกล่าวครับ
ค่ะไม่แน่ใจว่าไลฟ์มีปัญหาหรือเปล่านะคุณโก้เดี๋ยวทีมงานเราดูให้นะคะ
ครับ
เดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้ามาดูเรื่อง
เดี๋ยวขอคุณธรรมนัสอีกข่าวหนึ่ง
ฮะ โอเค
กรณีเรื่องของสปก.นะครับมีความคืบหน้าน่าสนใจล่าสุดเนี่ยนอกจากจะ
อ๋อโอเคโอเค
ทางกระทรวงเกษตรจะไปมีเรื่องกับกระทรวงทรัพย์
ค่ะ
ล่าสุดมาเปิดวอกับกระทรวงมหาดไทยกรมที่ดินแล้วเพราะไปเห็นว่ามีการออกเอกสารสิทธิ์ของกรมที่ดินทับกับพื้นที่ที่สปก.ถือกรรมสิทธิ์อยู่
อือฮึ ค่ะ
ก็ต้องไปพิสูจน์กันว่าใครเป็นเจ้าของที่ดินตัวจริงนะครับเมื่อวานนี้คุณวินาโรจน์ทรัพย์ส่งสุขเนี่ยเลขาธิการสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมเปิดเผยว่าจากการที่นายนพดลสุวรรณฤทธิ์ที่ปรึกษากฎหมายรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรอนุกรรมการในอนุกรรมการขับเคลื่อนการตรวจสอบและพิจารณาความผิดเกี่ยวกับผู้ที่ได้รับการจัดที่ดินและผู้ถือครองที่ดินโดยมิชอบด้วยกฎหมายในเขตปฏิรูปที่ดิน ตามคำสั่งกรรมการปฏิรูปที่ 1/2567 สั่งออกมาเมื่อ 11 มีนาคมดำเนินการตรวจสอบพื้นที่การครอบครองที่ดินโดยมิชอบด้วยกฎหมายในเขตปฏิรูปที่ดินของตำบลหมูศรีอำเภอปากช่องโคราชตามแผนที่จำแนกออกจากเขตป่าไม้ถาวรป่าเขาใหญ่ พบว่ามีผู้ครอบครองที่ดินหลายรายหลายแปลงแสดงหลักฐานว่ามีเอกสารสิทธิ์ตามประมวลกฎหมายที่ดินพูดง่ายๆก็คือแสดงโฉนดมานั่นแหละซึ่งที่ดินดังกล่าวเนี่ยสปก.เป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์ตามพรบปฏิรูปที่ดินปี 18 ทำให้ล่าสุดคุณธรรมนัสเนี่ยสั่งการให้สปก.ไปเร่งดำเนินการให้เกิดความชัดเจนเกี่ยวกับการครอบครองที่ดินในเขตปฏิรูปที่ดินบริเวณดังกล่าวให้สปก.ประสานไปยังกรมที่ดินพิจารณาตรวจสอบว่าการออกเอกสารสิทธิ์ พูดง่ายๆออกโฉนดให้แก่ผู้ครอบครองนั้นออกโดยชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ทำไมอยู่ๆมาทับซ้อนกับที่สปก.นั่นเองครับ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้ก็มีไปทับซ้อนพื้นที่ป่าอันนี้มาทับซ้อนกับโฉนดเอกชน
อืมอืม อืม
ก็ไปสู้กันแล้วกัน
มันต้องคุยกันต้องคุยกันเอาจริงอ่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ก่อนนะคะช่วงหน้ากลับมาดูเรื่องบิ๊กโจ๊กกันค่ะ